ตายทั้งเป็นไหมพี่
อืม
โปรดิวเซอร์ก็แบบตายทั้งเป็นไหมปิงปอง
เออพร้อมกัน
อ่า
ดันคิดพร้อมกัน
ก็เลยเอาเพลงนี้
ก็เลยคิดอย่าง
ก็เลย
ค่ะ
นั้น
ต้องเอามาแล้วล่ะ
อ่
ค่ะ
ครับ
า
ส่วนอีกเพลงชื่อเพลงประตูเป็นเพลงของพี่ป้างนครินทร์กิ่งศักดิ์
อีกเพลงหนึ่ง ของ พี่ป้างนครินทร์ค่ะ
อืม
พี่ป้างก็เป็นเหมือนเป็นเป็นครูของผม
ครับ
อีกคนหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับเกี่ยวกับวิธีการเขียนเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
อืม
เพลงในอัลบั้มนี้ส่วนใหญ่วิธีเขียนเพลงของผมเนี่ยมันบุคลิกมันจะมีอะไรบางอย่างคล้ายๆกับพี่ป้างอยู่บ้าง แต่ไม่ได้เก่งเท่าพี่เขานะครับ
อืม อ่ะ
แต่ผมสงสัยอย่างอีกอย่างหนึ่งสงสัยสงสัยสงสัยเยอะนะ
<laughs>
ทำไมต้อง Warm White แล้วผมพยายามดูชื่อธรรมดาเขาต้องเอาชื่อเพลงที่เด่นที่สุด
เกี่ยวกันไหมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอืม
ครับ
มาเป็นชื่ออัลบั้ม
อ๋อ
อ่าหรือเปล่า
Warm White นี่คุยกับพี่โปโปเซนุกูลครับ
อืม
เป็น Executive Producer ก็คุยกันว่าชื่ออัลบั้มเนี่ยมาจากบุคลิกผม
อืม
เพราะว่า
อืม
ผมเป็นคนที่ไม่ได้แบบ nice แบบว่า
อบอุ่นเหรอ
ไม่ได้ nice แบบสว่างจ้าอะไรเงี้ยเดินมาแล้วสว่างเจิดจรัส แล้วก็ไม่ใช่คนที่แบบหมองเศร้า dark แบบว่า
อ๋อ
เออ
มองเห็นปุ๊บเป็นบรรยากาศมาคุคิมุไก
อ่า
อ๋อ
ล้อมรอบตัวไม่ใช่อย่างนั้น
ค่ะ
อ่าอืม
เลย ก็เลยคิดว่าเป็น Warm White ดีกว่า
ค่ะ อ๋อ
อ๋อผมสงสัยอีกได้ไหม
ได้เลยคุณปุ้มเอาค่ะ
ได้ครับ
ทำไมต้องกอดกีตาร์ตลอดเวลา
ความเคยชินครับ
ค่ะ
เพราะว่าบางอย่างเวลาผมอยู่บ้านอะไรเงี้ยครับ ก็
เออ
มันจะอยู่อย่างเงี้ยครับ
อยู่อย่างเงี้ย
อยู่ติดตัวอย่างเงี้ยตลอดเวลา
อ๋อ
เพราะว่า
ตั้งแต่อายุเท่าไหร่ไอ้กอดกีตาร์เนี่ย
ก็สักเริ่มต้นสักมสี่มห้าครับ มันติดเป็นนิสัยเพราะว่าอ่าเพราะว่าบังเอิญว่าไปอ่านหนังสือ
อืม
เมื่อก่อนนะครับเขาบอกว่าคนเราถ้าเกิดว่าอยากจะเล่นเล่นดนตรีสักเครื่องให้ดีครับ
อืม
มันต้องให้ ชินเหมือนเป็นแขนเป็นขาเป็นส่วนหนึ่งของร่างกาย
ในส่วนของถ้าน้องๆที่เขาดูอยู่เขาแบบอืมอยากเป็นอย่างพี่ปิงปอง
ฮะ
เนี่ย
เป็นไอดอลอะไรอย่างนี้เนาะค่ะ
เป็นไอดอลเงี้ย
ครับ
ยากไหม
อืม
ชีวิตศิลปินมันต้องทำอะไรบ้างที่จะมาถึงจุดนี้ได้
ก็ต้องซ้อมซ้อมซ้อมแล้วก็ซ้อมอะครับ
อ๋อ
อย่างเดียวใช่ไหมไม่มีทางมันไม่มีทางลัดใช่ไหม
ไม่มีอะครับ เพราะว่า อืมผมก็เคยคิดว่าอาจจะมีอะไรเงี้ยเพราะตอนสมัยมหาลัยเราก็คิดว่าแบบ ทำเพลงมันไม่ได้ยาก
อืม
มากมายเพราะว่า
เพลงเดียวดังเลยได้
เพราะว่าเราเล่นดนตรีได้ตั้งเยอะแล้วอะไรเงี้ยใช่ไหมครับพอมาถึงเวลาจริงๆปรากฏว่าเพลงเพลงหนึ่งมันมี
อืม อืมอืม
รายละเอียดใช่ไหมอืม
มันมีปัจจัยมันมีรายละเอียด
อืม
ค่ะ
ในการทำงาน เพราะว่ามันต้องทำงานเมื่อมีมีสังกัดมีอะไรมันเราทำงานกับคนหมู่มากใช่ไหมครับ
อืม
มันมีปัจจัยเยอะแล้วยิ่งเพลงบางอย่างที่เรา ไม่เคยสนใจเพราะเด็กๆเรารู้สึกว่าการเล่นเพลงความยาว สามสี่ นาทีเนี่ยคือดนตรีอะไรเงี้ย
ค่ะ
อืม
คือเพลง แต่บางทีสปอตโฆษณา jingle สั้นๆ สิบห้า วินาทีสามสิบ
ค่ะ
อืม
วินาที นี่ก็เพลง เวลาเราไปดูภาพยนตร์ สอง ชั่วโมง สาม ชั่วโมงที่เป็นสกอร์หนัง
อืม
ฮะ
รองอยู่ข้างใต้เนี่ย
ฮะ
นี่ก็ดนตรียากหนักกว่าเดิมเข้าไปอีก
อืมเพราะฉะนั้นมันไม่ง่าย
ใช่ครับ
อืม
ก็ทางเดียวที่จะมาได้ก็ต้องซ้อมซ้อม
ต้องต้องซ้อม อดทน
ครับ ซ้อมเยอะซ้อมเยอะคิดเยอะทำการบ้านเยอะ
ทำกันบ้านเยอะ
อ๋อ นะ
แล้วมีครูดีๆเยอะ
ครับ
อ่า
อืมเอา
ตอนจบเนี่ยจะร้องเพลงให้เราฟังไม่ใช่เหรอ
มีเพลงดังในอัลบั้มมาร้องด้วย
เพลงดังให้อะไรอ่า
ครับ
เห็นว่า ฮิตมาก
อืม
ติดชาร์ตทั่วกระแสเลยต่างจังหวัด
ฮะ <coughs> ฮะ
จะเขินนิดนึง
ก็
<laughs> นะเรื่องจริงนะแอบไปสำรวจมาแล้ว
<coughs>
เออ
ค่ะ
นะ
ครับ
จะร้องเพลงอะไรครับ
เอานะ
ก็คงเป็นเพลงซิงเกิลแรกที่ปล่อยออกไปครับในอัลบั้มใหม่ชื่อเพลงยินดีรับฟังครับ
เออ
ยินดีรับฟัง
อ่ะก่อนก่อนก่อนจะไป
ค่ะ
ฮะ
เพราะว่าคุณปิงปองก็ติดมาให้ห้าแผ่น
ค่ะ ห้าแผ่นอ๋อ
อ่า นะครับให้ให้ท่านผู้ชม
ทำยังไงล่ะคุณ
ก็เนี่ยไง ท่านคุณปิงปองจะร้องเพลงอะไร
อ๋อตอบชื่อเพลงอะเหรอ
งาตอบมาตอบชื่อเพลงมา
เรายินดี
เราก็ส่งให้
<laughs> เรายินดีจะส่งให้ใช่ไหมโอเค
เออเราจะตอบก่อน <laughs> นะครับเอาเชิญฟังเพลงเลยครับ
<laughs> โอเค
ก็รู้ว่าเธอผิดหวัง เธอเหงา เธอเศร้าจากการที่เขานั้นทิ้งเธอไป และฉันก็มีความหมาย จากการได้กลายเป็นคนคอยเช็ดน้ำตา เธอรู้ไหม ว่าฉันยินดีรับฟังเธออยู่ตรงนี้ แต่รู้ไหม ว่าน้ำตาเธอนั้นมีเท่าไหร ในใจฉันเจ็บเหลือเกินต้องเก็บเอาไว้ ไม่ให้เห็นโอ้ ยิ่งเธอร้อง ให้รู้ว่าใจฉันร้องดังยิ่งกว่าเธอ เธอรักเขาให้รู้ว่าใจฉันรักเธอยิ่งกว่าใคร บอกเธอเอาไว้เลยว่าคนที่รับฟังว่าเธอรักเขาแค่ไหน แท้จริงในหัวใจ รักเธอจนไม่คิดรักใครอีกเลย ส่วนฉันก็คงต้องเสียใจไปอย่างนี้ เพราะรักเธอคนเดียว
โอ้ยคุณก๊อตร้องต่อตลอดอ
เพราะมาก
ืม ครับ
<coughs> ขอบคุณครับ
ค่ะนะคะ
แล้วก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับคุณปิงปองครับ
ขอบคุณเช่นกันครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ